คุณโอมผมซื้อปืนมาใหม่ พอเอาไปเทียบกับรุ่นพี่ทำไมศูนย์ไม่เหมือนกัน ปืนคนละเกรดกันหรือเปล่า สวัสดีครับผมโอม TSTR ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องปืนมีเกรดหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะได้ยินมาว่า ปืนสวัสดิการกับปืนหน้าร้านเป็นปืนคนละเกรดกัน เหล็กเหมือนกันหรือเปล่า คุณภาพเหมือนกันหรือเปล่าคำตอบคือ ถ้าปืนเป็นรุ่นเดียวกัน รหัสเดียวกัน ปืนไม่มีเกรดครับ ไม่มีเกรด A เกรด B ไม่มีเหล็กจากนู่นจากนี่นะครับ ปืนจะคุณภาพเดียวกันทั้งหมดนะครับ ผมยกตัวอย่างปืนที่เป็นที่นิยมนะครับ เช่น ปืน Glock 19 มีคนถามผมบอกว่า ผมซื้อปืน Glock 19 มาเป็นปืนสวัสดิการ พอเอาไปเทียบกับปืนรุ่นพี่ศูนย์ไม่เหมือนกัน ศูนย์ที่เขาได้มาเป็นศูนย์รูปตัว U ศูนย์ของรุ่นพี่เป็นศูนย์ Night Sight Slide Release หรือปุ่มปลดสไลด์เป็นตัวแบนๆธรรมดา แต่ของรุ่นพี่เป็นตัวปลดสไลด์แบบ diamond ปืนผมเป็นปืนเกรดต่ำกว่าปืนรุ่นพี่หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะครับ แล้วทำไมศูนย์มันถึงไม่เหมือนกัน เพราะว่าร้านสั่งแต่ละล็อตเขาจะสั่งไม่เหมือนกันครับล็อตนี้สั่งมาเป็นศูนย์รูปตัว U ธรรมดา ปลดสไลด์ธรรมดา ล็อตนี้สั่งเป็นศูนย์ Night Sight ปลดสไลด์แบบ diamond แต่อุปกรณ์อย่างอื่นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ คุณภาพเดียวกันไม่ใช่ปืนคนละเกรดกันนะครับ มันอยู่ที่ร้านจะสั่งโรงงานหรือว่าขณะนั้นโรงงานมีของแล้วร้านมีโควต้าพอดี ก็เลยต้องสั่งแบบนั้นมานะครับ ซึ่งที่เขาถามมาคือไม่เหมือนกัน2อย่างใช่ไหมครับ คือศูนย์กับปลดสไลด์ ถ้าอยู่ที่เมืองนอกครับ ปืนที่มาเป็นศูนย์ Night Sight เลย แล้วก็ปลดสไลด์แบบ diamond เลย ราคาก็ไม่ได้แพงกว่าศูนย์ธรรมดาปลดสไลด์แบบธรรมดามากเท่าไหร่นะครับ แพงกว่ากันนิดๆหน่อยๆครับ ดังนั้นเมื่อมาขายในประเทศไทย ราคามันไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้ครับ เพราะว่าทางร้านก็ได้กำไรมากพอแล้วนะครับ ส่วนต่างเพียงแค่นิดเดียวก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มราคาขายก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คนละเกรดกันนะครับ ถ้าปืนชนิดเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง แต่วัสดุไม่เหมือนกัน เช่น มันจะมีตัวหนึ่งเป็นโครงเหล็ก แล้วมีตัวหนึ่งเป็นโครงอลลอยนะครับ รหัสต่อข้างหลังมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นคนละรหัสกัน คนละรุ่นกันนะครับ ถึงภายนอกจะเป็นเหมือนกัน แต่จะเป็นคนละรุ่นกันนะครับ บริษัทปืนไม่มีทางที่จะผลิตปืนคนละเกรด ลดต้นทุนเพื่อมาขายในไทยครับ ถ้าทำอย่างนั้นบริษัทเขาก็เสียชื่อครับ เช่นไทยไปจ้างให้บริษัทกล็อกลดต้นทุนเพื่อมาขายในไทย บอกกันจริงๆครับว่ามันไม่มีประโยชน์เลยครับ เพราะว่าต้นทุนที่บริษัทผลิตมา มันก็ถูกมากพอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปลดต้นทุนอีกครับ เมื่อนำมาขายในประเทศไทย ราคามันเพิ่มขึ้น 3-5 เท่าอยู่แล้วครับ ดังนั้นไทยไม่จำเป็นต้องลดต้นทุนนะครับ ถึงปืนหน้าร้านจะแพงกว่าถึง 2-3 หมื่นนะครับ แต่ที่มันถูกมันแพงเพราะว่าคำเดียวครับ โควต้า นะครับ ไม่ใช่การลดต้นทุนของปืน เช่นปืน Glock 19 สวัสดิการกับปืน Glock 19 หน้าร้าน แต่เข้ามาในไทยครับ ราคาจะต่างกันเพราะว่าโควต้าครับ ไม่ใช่การลดต้นทุนนะครับ ถ้าทำแบบนั้นบริษัท Glock ก็จะเสียชื่อเสียงนะครับ ที่ผลิตปืนธรรมดาให้ชาวโลก แต่ ผลิตปืนลดต้นทุนเพื่อให้มาขายในประเทศไทย เขาจะทำเพื่ออะไรครับ ดังนั้นตอบคำถามสั้นๆนะครับ คำถามที่สงสัยถามว่าปืนมีเกรด A เกรด B หรือเปล่า ปืนหน้าร้านกับปืนสวัสดิการเป็นคนละเกรดกันหรือเปล่า คำตอบคือไม่จริงครับ คุณภาพเท่ากันนะครับ แต่มีบางอย่างอาจจะแตกต่างกันนะครับ เช่น ส่วนใหญ่ปืนสวัสดิการจะสั่งมาศูนย์จะเป็นรูปตัว U แล้วก็ปลดสไลด์จะเป็นธรรมดา ส่วนปืนหน้าร้านก็จะสั่งโรงงานมาที่เป็นศูนย์ night sight แล้วก็ปลดสไลด์ก็มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ร้านจะสั่งมาครับ หรือว่าแล้วแต่ล็อตนั้นจะมีปืนแบบไหนพร้อมส่งนะครับ คำพูดนี้อาจจะเป็นคำหลอกจากร้านปืนที่ไม่ดีครับ ที่บอกว่าปืนสวัสดิการกับปืนหน้าร้านเป็นปืนคนละเกรดกัน ไม่จริงครับ โอเคครับสำหรับคลิปปืนมีเกรดหรือเปล่า ปืนหน้าร้านกับปืนสวัสดิการเป็นคนละเกรดกันหรือเปล่า ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง TSTR Tactical ไว้เป็นกำลังใจให้ผมต่อไป อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน มีคำถามก็ทิ้งคำถามได้ที่คอมเมนต์ครับ มีข้อคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็ทิ้งคำถามได้ที่คอมเมนต์เช่นกันครับ หรืออยากจะพูดคุยส่วนตัวกับผมก็ไปที่เพจของผมนะครับ เพจของผมก็จะอยู่ที่ description นะครับ อยู่ที่ใต้วิดีโอ แล้วก็อยู่ที่บนคอมเมนต์นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็กดปุ่มแสดงเพิ่มเติมนะครับ ข้อความก็จะขึ้นมาครบนะครับ เมื่อเข้าไปในเพจของผมแล้วก็จะมีสินค้ามากมายครับ เช่นซองปืน Tactical หรือว่าสายสะพายอะไรต่างๆนะครับ ก็เข้าไปสอบถามกันได้ เข้าไปสนับสนุนผมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ปรึกษาอย่างเดียวก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ